สวัสดีค่ะ วันนี้ที่อาจจะดูดีกว่าวันอื่นนะคะ เพราะว่าตั้งใจมาไลฟ์ ร้อนไหมคะ พี่ออมสิน ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่าเปิดแอร์อยู่ในห้อง เจ้าแม่ฟิลเตอร์ ใช่ เราจะเปิดเพลงให้ทุกคนฟังด้วย
Tall and gentle, too hard to handle.
พระอะไรบินได้ ไม่รู้ค่ะพระอะไรบินได้
You're all that I want. You're all that I want. Oh, baby.
อันนี้ดีไหมผีเสื้อ
Sweet as nectar, honeysuckle.
ขอบตาดีขึ้นแล้วค่ะ
You make everything so fine.
ตอนแรกกะว่าจะสั่ง เขาเรียกว่าอะไร คอนซีลเลอร์
My sweet boy.
มากบใต้ตา แต่ใต้ตาดีขึ้นก่อนที่คอนซีลเลอร์จะมาถึงอีก
Hey, you got a smile so bright, your clothes be making me so blind.
พี่ฝ้ายสวัสดี ค่ะคิดถึงเหมือนกันนะ
Oh, you sugarcoat your words just to make sure that I don't get hurt. You make me higher than Messiah, treat me like royalty.
ออมเพิ่งขโมยฟิล เตอร์ใหม่มาจาก เพื่อน
Do me a favor and just take me away.
คือ
Tall and gentle, too hard to handle. You're all that I want.
อันนี้
You're all that I want. Don't you know, baby?
ใช่แก้มพี่แตก
Sweet as nectar, honeysuckle.
รอบนี้บอกทุกคนแล้วนะว่ามา
You make everything so
ก็จะได้ไม่มีใครไม่ทันใช่ไหม ใช้อะไรขอบตาดีขึ้น
sweet boy.
เบียงพิงใช้การนอนเร็วนะคะ กับการแต่งหน้าคือมันดีขึ้นได้ไงก็ไม่รู้ บ้านพี่ออมสินยังไม่เต็มเลยค่ะ ก่อนที่เราจะออกมา 3,000 กว่า หน้าเนียนมากนะคะ เพราะเป็นไฟนะคะ เราจะอวดไฟอีกรอบหนึ่งว่าเราซื้อไฟมาใหม่ ดู นี่ อันนี้แสงขาว อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แสงขาว อันนี้เป็นแสงเหลือง อันนี้แบบว่า warm light เอาสีอะไรดี สีผมอะไรหรอ สีผมออมนะคะ จะ คือออมเคยถ่ายรูปลงแล้ว เป็นของอะไรลิเซ่ที่มันเป็นสีเขียวๆอ่ะ แล้วพอมันแบบหลุดมันก็จะเป็นสีนี้ กำลังจะไปตากผ้า ฝนจะไม่ตกเหรอ ตอนเชียงใหม่นี่ฝนเพิ่งหยุดตกเองอ่ะ หยินเผาอะไรพี่ในไลฟ์พี่ดูไลฟ์ไม่ทันอ่ะ หยินด่าอะไรเรา หยินไม่ค่อยมีวีรกรรมอะไร เพราะว่าหยินแบบ ยังไม่ค่อยแบบว่าแกล้งเราเยอะเท่าไหร่ คุณเอมอะไรใช้ลิปอะไรอะไร พี่ออมทาปากสีอะไร มันเป็น อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ ออมทาลองไปวางไว้ในห้องน้ำมั้ง มันจะเป็นอินิฟรีอะ สีแบบขาวๆ เบอร์ 02 คือชีแค้นฝังหุ่นใช่ไหมหยินอะ ก็เลยแบบว่าฉากนั้นคือแบบว่าพูดไม่หยุดเลยอะ ผิวแทนไหม เราจะเอาผีเสื้อสักอัน อันนี้ไหม ไม่เอามาฝ่อไป อันนี้ไหม ไม่เอา เราจะเอาแบบผีเสื้อกลักๆ นี่แล้วกัน เหนือพระรามจะเล่นตอนไหนถามพี่พี่ออมยังไม่รู้เลยอะ คือมันยังถ่ายไม่เสร็จนะคะทุกคน มันบอกได้ไหมเนี่ย เทคนิคการแพทย์เรียนหนักไหมเราอะเรียนกายภาพบำบัดซึ่งก็เรียนหนักมากๆเรียนสนุกแต่ก็หนักมากๆแล้วก็สอบหนักมากๆค่ะ เมาพี่หยินหน่อยหยินไม่ค่อยมีอะไรให้เมาอ่ะส่วนมากเราจะเป็นคนแกล้งหยินนะชอบแบบเตาะหยินอะไรเงี้ยแบบ เวลาอยู่ในกองก็จะแบบที่รักอะไรเงี้ยหยินตอนแรกๆก็จะเล่นด้วยหลังๆเริ่มกลัวละ เราจะพยายามอยู่ ให้ได้สัก พยายามอยู่ให้นานที่สุดแล้วกัน พี่ฟางสวัสดีค่ะ เราหลับอ่ะเมื่อกี้เราก็เลยไม่รู้ว่าหยินเมาอะไรเราไหนบอกหน่อยสิ เราชอบไฟที่เราซื้อมาใหม่มากเลย ทุกคนเอาไฟสีอะไรดีจ๊ะให้โหวตอีกแล้ว อันนี้เป็นแบบ warm light อันนี้เป็นแสงขาว ปรับแสงขาว นี่แสงขาว แล้วก็อันนี้แสงสีส้มเอาสีอะไรจ๊ะทุกคน เผาไปพร้อมจริงเผาไปหลายรอบแล้วนะจะไม่มีอะไรให้เผาแล้วเนี่ยไลฟ์หลายรอบเกิน เฮ้ยทำไมมีแต่คนมาว่าออมเป็นตัวแสบอะออมไม่ได้ทำอะไรใครเลยนะ ไปสีเหลืองนะ ไม่จบจริงนะคะ หยินกับฉากตบนี่ไม่จบจริงนะ วอร์มไว้สวยเหรอ เอาสีอะไรดี ขอเพลงไหม เฮ้ยเศษผมเพิ่งมาเมื่อวานเราจะต้องเปิดเศษผมปั่นวิว อันไหนแล้วเนี่ย พร้อมชอบลืมบทจริงไหมจริงมากๆเลยค่ะพร้อมนอกจากลืมบทแล้วยังพูดเหนื่อยนะคะ เมาพี่วอหน่อยพี่วอแบบขี้แกล้งมากค่ะแล้วแบบว่าไม่เคยอยู่นิ่งในกองคือต้องไปนู่นไปกวนคนนู้นทีคนนี้ทีเดินไปเดินมาเล่นมุกอะไรแบบไม่อยู่นิ่งอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยแบบร้องท่อนฮุกนิดนึง เราว่าจะทำ MV กับเบนซ์ใช่ไหมเสร็จตัง แต่เพลงอ่ะเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ติดหูมากเลยนะเพราะว่าอย่างออมมาเปิดแค่สี่ เอาใหม่ออมเปิดแค่ teaser แบบว่าของเพลงอ่ะ เปิดแค่ teaser เลยนะมันจะมีแต่ท่อนฮุกใช่ปะน้องสาวออมไม่เคยฟังเพลงนี้เลยเอาจริงคือน้องสาวออมไม่ได้ดูออมเล่นเลย แล้วเขาก็แบบ ฟังแค่ท่อนฮุกอะ แล้วเขาก็เอาไปร้องต่ออะ ยังเป็นอย่างนี้ตลอด เชียงใหม่กับลำพูนใกล้กันแต่หนูไม่มีบุญได้เจอพี่เลย มันใกล้ คือตอนนี้มันใกล้กันหมดนะคะถึงอยู่ตรงไหนแต่คือโควิดมันทำให้เราทุกคนไกลกัน แต่เพลงนี้เป็นเพลงที่ติดหูจริง ฟังแบบไม่กี่รอบก็ร้องได้ทั้งเพลงแล้วค่ะ Say hi to Vietnamese Xin chào เหนือพระรามจะมีพี่ยี่หว่าไหมมีแน่นอนค่ะแต่มีเยอะมีน้อยไปลุ้นกันเอาเอง ใครป่วนสุดในกองถ้าป่วนถ้าอันดับหนึ่งอะออมให้พี่วอเลยเพราะพี่วอแบบไม่นิ่งจริงอะถึงจะแบบไม่ได้พูดมากเท่าพร้อมแต่ก็ไม่นิ่งที่สุดละ เราเปลี่ยนฟิลเตอร์ดีกว่าเดี๋ยวทุกคนเบื่อ เรามีฟิลเตอร์แบบเป็นผีเสื้อทั้งหมด15อันไม่รู้มีทำไมเยอะแยะ พร้อมกับพี่วอใครโซนกว่ากันพี่วอค่ะพร้อมจะออกแนวพูดมากอะค่ะแล้วก็พี่วอจะออกแนวแบบว่าไม่อยู่นิ่งเดินไปเดินมาไปกวนคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างงี้ ขอเพลง No Make Up ด้วย ถูกใจมากเดี๋ยวเราจะเปิด No Make Up ต่อนะคะ <laughs> แต่ MV เพลงนี้เศร้ามากเลยมันเศร้าแค่ตอนข้างในใช่ป่ะแต่ว่าแบบตอนสุดท้ายเขาก็จูบกันใช่ป่ะมันก็ไม่เศร้า ไลฟ์เรากระตุกไหมคะออมรู้สึกว่ามันกระตุกแบบเวลาออมดูตัวเอง พี่ออมเป็นสาวเหนือเหรอคะพี่เป็นคนอุตรดิตถ์ค่ะ เป็นเหนือตอนล่างกลางตอนบน ออมจะพยายามแบบว่าไล่อ่านคอมเมนต์นะ ฟิลเตอร์ไหนก็น่ารักขอบคุณค่ะ Love you so much thank you เอ็นดูออมใช่ออมโดนแกล้งตลอดนะคะ พูดแบบนี้เลิกสงสารพี่วอละพี่วอเป็นบุคคลที่ไม่ควรสงสารที่สุดในกองนะคะเพราะพี่วอแบบแกล้งคนนู้นคนนี้ไปทั่วเลยค่ะไม่ได้แค่ออมนะทุกคนแต่ออมจะโดนหนักหน่อยเพราะว่าออมน่ารักไงถูกไหมเขาก็จะแกล้งคนที่น่ารักที่สุด หรอ <laughs> หนูจิ้นหยินพร้อม พี่จิ้นถ้าจะให้พี่จิ้น พร้อมวอมากกว่าเพราะชีจะแบบคู่กัน จะแบบว่าชอบตบมุกกันตลอด พี่ออมน่ารักเป็นพี่ยี่หวาได้สมบูรณ์แบบมากรักเลยขอบคุณค่ะไม่กระตุกโอเคสบายใจอยู่ในกองพี่หยินเป็นยังไงบ้างหยินก็จะเป็นคนที่ อยู่นิ่งๆของเขาอ่ะเขาจะไม่ค่อยได้ไปกวนใครแต่ว่าถ้าสมมติมีใครเปิดเขาก็จะตามทันทีเลยแต่เราเป็นคนแบบชอบไปกวนหยินเองแล้วเวลาเราเล่นด้วยตอนแรกหยินก็จะเล่นกับเราแต่พอหลังๆมาหยินจะเริ่มแบบรำคาญแล้วแหละ แบบเจ๊เป็นอะไรอะไรเงี้ย อ่านนิยายเหนือพระรามยัง อ่านได้แค่ตอนแรกอันนี้สารภาพเลยยังอ่านไม่จบเพราะว่าทำนู่นทำนี่และติดการ์ตูนมาก I love you I do เหนือพระรามจะมาวันไหนคะพี่ออมพี่ออมก็ไม่รู้ค่ะนะคะปลาล้ำปลาเหลือ <laughs> ขอบคุณค่ะสาวเอวลอยไหมคะวันนี้เป็นสาวเดรสสั้นนะคะไม่ได้ใส่เอวลอยนะคะ พูดเหนือได้ไหมได้นิดหน่อยแต่ไม่อยากพูดอะมันตลกอะ พี่ออมอยู่อำเภอไหนพี่ออมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ Love you thank you นะคะ ใช้แบบ thank you นะคะว่ะ inter fan งง thank you นะคะคืออะไร พี่ออมอีกกี่ปีจบพี่ออมเรียนจบแล้วนะ พี่ออมโดนใครแกล้งบ่อยสุดก็ต้องพี่วอค่ะเอาแบบตอบทุกรอบเลยพี่วอแบบว่าน่าปวดหัวมากเลยอะค่ะ หรือออมแต่งแบบว่าออมอาจจะทำตัวให้โดนแบบหน้าโดนแกล้งเองก็ไม่รู้นะ อันนี้คือพยายามแบบว่าโทษตัวเองอะแบบเป็นผู้ถูกกระทำแต่ก็พยายามแบบว่าเอ้ยเป็นเพราะฉันหรือเปล่าที่ทำให้เขาแบบอยากแกล้งฉันอะไรอย่างงี้ <laughs> The prettiest thank you โอ้ย no make up เราต้องเปิด no make up ถ้าใครยังไม่ได้ฟังนะคะเศษผมต้องรีบไปฟังนะคะไปปั่นวิวกันแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะนั่นก็คือเพลง No Make Up นะคะของมิยู เราต้องช่วยน้องมิวปั่นวิว No Make Up ด้วยนะคะ คิดถึงพี่หวาพี่คือความหวังของทุกคนฉากตบพี่วีคือเต็มร้อยไหมคะขอบคุณนะคะ พี่ยี่หวาจะมีคู่ไหมถ้าตามนิยายไม่มีคู่นะ พร้อมวอ เรือผีแล่นลงทะเลแล้ว ก็คือถ้าสองคนนี้คู่กันคือหายนะของโลกใบนี้นะคะ ภัยสังขยานะคะที่พี่วอชอบพูด ต้องไปบอกคุณแป้งฝุ่นนะคะ แต่ถ้ามีก็คงจะแบบว่าเป็นนอกเหนือจากนิยายที่เขามี พี่ออมสูง165นะคะ เหนือพระรามมีหยินวอไหมมีค่ะ พี่ออมเกิดวันที่30เดือนนี้ค่ะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดออม โอ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันอู้ไปเยอะมากเลยเราขอข้ามบ้างนะ พี่ออมเคยมาเที่ยวน่านไหมพี่ออมไม่เคยไปเที่ยวน่านเลยค่ะ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมนี่คือแบบช่วยมิวโปรโมทเพลงใช่ไหม อยากเป็นยี่หว่าในเหนือพระรามจะมีคู่ไหมไม่มีนะ ฮัลโหล ขายเก่งมากแน่นอน Have been missing you พี่ออม ต่อไงดี <laughs> Thank you อยากให้ยี่หวาคู่พลักแหละ เฮ้ยเขามีคู่ไม่ใช่เหรอพลักอะ มือตบอันดับหนึ่ง ใช่ เฮ้ย เราอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริง พร้อมกับพี่วอเท่ากับภัยสังคมจริงหายนะโลกค่ะ ไม่ใช่แค่ภัยสังคม Happy birthday birthday ที่แบบว่าแปลว่านกด้วยนะ อ่ะเราปล่อยรันนะ เราจะแบบเอาคอมเมนต์ล่าสุด พี่ออมทานข้าวหรือยัง ทานมื้อกลางวันแล้วค่ะ ใครจีบกัน บ่อยสุด ถ้าโมเมนต์อ่ะ ก็จะเป็นคู่โฟกวิน เขาจะแบบมุมี่มุมี่น่ารัก ทุกๆการกระทำต้องหากทำเธอน่ารัก พี่ออมอวยพรหน่อยครับ จะวันเกิดแล้ว Happy Birthday นะคะ ขอให้เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดถึงจะติดโควิดก็ขอให้มีความสุข แล้วก็เรียนเก่งๆ สุขภาพดีทั้ง ร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ เป็นเพื่อนครูเหมย ใครคือครูเหมยเอ่ย คู่ไหนตีกันบ่อยสุดเหรอ ไม่ค่อยตีกันเองนะ ในแต่ละคู่อ่ะ เมาโฟกหน่อย โฟกจะเป็นคนแบบว่าเจ้าจัดระเบียบ แล้วก็น่ารัก คือแบบเขาจะมีแบบมุมมุ้งมิ้งของเขาเอง เขาจะแบบอองๆนิดนึง แต่เขาก็จะมีมุมน่ารักของเขา อยากไปฮ่องกง ไปทำไมอะลูก พี่ออมเข้าบ้านบ่อยๆหน่อยนะ คิดถึง เราตกลงกันแล้วใช่ไหม 2 อาทิตย์ เอ้ย 2 วันต่ออาทิตย์ เพลงอะไรต่อดีอะ อยากให้พี่ออม ร้องเพลงใช่ปะ ไม่ได้ไปต่อ เจยี่หวา เดี๋ยวก่อนนะ อ่านไม่ทันแล้ว อ่านไม่ทันแล้ว โอ้ my god ขับรถไปร้านกาแฟที่เชียงใหม่มา3 ที่ 3 วันแล้ว อยากเจอมาก แต่ไปถึงคือไม่เจอแล้ว คือเราจะเป็นคนแบบนี้นะคะ เวลาเราไปไหนนะคะ เราจะเช็คอินหลังจากที่เรากลับมาแล้วนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร วิธีป้องกันตัวนิสัยส่วนตัวของเรา เพราะว่าเราเคยแบบว่า เมื่อก่อนอะชอบเช็คอินบ่อยๆเช็คอินใน Facebook แล้วเราเคยไปอ่านหนังสือเราเช็คอินในที่ที่หนึ่ง แล้วเหมือนมีคนอะส่งข้อความ Facebook มาว่าแบบส่งรูปแบบถ่ายรูปเราอะตอนนั่งอยู่ตรงนั้นอะ เราก็เลยแบบว่าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเหมือนเขาตามเรามา หลังจากนั้นอะเราก็เลย เวลาไปไหนถ้าอยากจะเช็คอินอะเราจะออกมาก่อนแล้วค่อยเช็คอินทุกครั้ง อันนี้แบบว่าอยากเตือนแบบทุกคนด้วยอะที่เป็นผู้หญิง แบบบางทีการเช็คอินแบบ real time ถ้าสมมติว่าเราไปคนเดียวอะ เราไม่ควรจะเช็คอินเลย เพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมว่าใครแบบว่า stalk เราอยู่บ้างแบบว่าใครจะตามเราอยู่บ้างอะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบคิดไม่ดีกับเราแล้วสามารถตามเราไปได้ไง แต่ถ้าสมมติว่าเราไปกับเพื่อนเยอะๆ เราไปกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย เราว่าเช็คอิน real time ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปคนเดียวอะพี่ว่า อยากสอนน้องๆผู้หญิงทุกคนเลยอะอย่าเช็คอิน เลยแบบอย่าเช็คอินตอนนั้นเลยอะไรเงี้ย คือก็เลยกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวไปว่า เราจะไม่เช็คอินตอนที่เราอยู่ในที่ที่ไหนสักที่หนึ่ง เราจะเช็คอินหลังจาก ที่เราออกมาแล้ว ใช่ save ตัวเองกันนะคะทุกคน มัวแต่เล่าอ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้วนะ เป็นผู้หญิงในซีรีส์วายที่ชอบมาก ยังไม่อ่านไลน์บ้าน ไลน์บ้านคนคุยกันเยอะไหมคะ พี่ออมสายตาสั้นไหมคะ พี่ออมสายตาสั้นประมาณข้าง100ข้าง150ค่ะ ข้างที่สั้น100อะเอียง เราเปลี่ยนฟิลเตอร์กันอีกไหมอ่ะเรามีฟิลเตอร์เยอะเราจะ ใช้กันให้คุ้มค่า อ่ะค้างแล้วจ้ะ คือเราพยายามอ่านเม้นต์แต่มันไหลไวมากนะ เคยไปเที่ยวประเทศไหนบ้างคือเอาจริงๆเป็นคนที่โลกค่อนข้างที่จะแคบมากเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะจะไม่ค่อยได้แบบไปท่องเที่ยวอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย เพิ่งจะมาได้เที่ยวตอนที่จบมหาลัยแล้ว ก็คือพอเราจบปุ๊บเราก็ไป work and travel เลย พอไป work and travel ก็เลยไปเที่ยวคนเดียว ก็คือถ้างั้นถ้ารวมๆเลยก็คือตั้งแต่เด็กจนมหาลัยอ่ะ เราไม่เคยไปนอกประเทศเลยนะ แค่ลาว แค่พม่าที่เราแบบว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันที่เราสามารถที่จะเดินทางไปง่ายๆอ่ะ เราแบบว่าไม่เคยไปเลย เราจะเที่ยวแต่แบบในประเทศไทย หลังจากที่เราจบเราก็พอไป Work and Travel แล้วก็ไปอเมริกาคนเดียวใช่ไหม Work and Travel แล้วก็ไป เกาหลี แล้วพอกลับมาก็ไปเที่ยวญี่ปุ่น ก็ไปแค่3ประเทศค่ะ น่ารักจังขอบคุณครับ พี่ออมสินสนิทกับพี่วอไหมเรารู้สึกว่าสนิทพอสมควรเพราะว่าเรารู้จักกับพี่วอมาตั้งแต่ปีสองปีสาม ประมาณ เรารู้จักกับพี่วอประมาณ 4-5 ปีแล้วอะเอาจริงๆอะ เราจำไม่ได้ว่ารู้จักกับพี่วอตั้งแต่ปี1หรือปี2แต่คือมันหลายปีมากอะค่ะ แต่คือแบบว่าเราเคยแบบว่าคุยกันในเรื่องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเรื่องที่เราสนใจอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าสมมติว่าคุยเรื่องชีวิตประจำวันไม่ค่อยคุยอะ ขี้เกียจคุยด้วย พี่ออมเรียนที่ไหนคณะอะไรนะคะปีอะไรออมเรียนที่คณะเทคนิคการแพทย์นะไม่ใช่เรียนออมจบจากคณะเทคนิคการแพทย์สาขากายภาพบำบัดนะคะจบแล้วนะคะ อยากให้พี่ออมแกล้งไม่พร้อมเฮ้ยพร้อมงอนเราบ่อยมากเลยอะ งอนอะไรไม่รู้พร้อมขี้งอนเราไม่เคยแกล้งพร้อมเลยแต่พร้อมเป็นงอน พี่ออมคิดว่าใครหล่อสุดในกล้อง ให้ทาย ว่าเราคิดว่าใครหล่อสุดในกองเราชอบใครที่สุดในกองก็คนนั้นแหละ <laughs> เขินน่ะ พี่หยินเมาพี่ออมด้วยไอหยินนี่คือแบบว่าแค้นอะไรนักหนาก็ไม่รู้กับฉากตบเนี่ยโหแค่ครั้งเดียวเองเดี๋ยวไปตบอีกรอบจะได้หายแค้นเป็นการถอนดีไหม หยินเนี่ยคือขี้เมาอ่ะ